ร้านน้ำอะไรสักอย่าง
เอาใหม่เอาใหม่แต่กี้แนนซี่โทรมาคลิปพังไปแล้วตอนนี้นางก็บุกกินอยู่ นางกินแห้งแห้งน่ากินมากแป้งมึงถือดีๆดิ
บุก ไก่แบบนี่
ร่อนมาก
ไก่ดูฉ่ำๆนี่ยังอีฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคุณไก่สไลด์ออกมาแล้ว
แต่จะบอกว่าเป็นร้านที่ อยู่หน้าลาดลาดปลาเค้าแปดสิบเลยแต่จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้จะมากินร้านนี้นะ
เราจะเราเราจะไปกินร้านอะไรนะ
เราจะไปกินร้านแม่กิม ก็ละมือเป็นแม่สุนี
เออนางพูดว่าจะพาไปกินร้านแม่สุนีซึ่งจริงชื่อร้านแม่
กูมาจากไหน <laughs> แม่สุนีมา
น้ำจิ้มไก่
กิม เฮ้ย
สุนีมาจากไหนวะงงวะ
น้ำจิ้มไก่แม่สุนี
เหรอ
แม่ประนอมหรือเปล่าเอาไม่ใช่เดี๋ยวดราม่าอย่านะ
โอ้ย เออ
ไปแห้งอร่อยไหมมึง น่ากินมาก
แต่ว่า
เห็นเห็นแล้วอิจฉาไม่ยอมกินของตัวเองของแสดงอยู่นี่
เออไก่นัวมากเลย
พี่โอ๊ตก็ด่อยเหมือนเดิมจ้ะไม่กินจ้ะ
รสน้ำซุปใหญ่กูละ
พอไม่กินทุกคนว่าก็เลยไปซดน้ำซุป นางไม่ไหวนางสู้ผู้หญิงไม่ไหวโซดาก็จะมาสตองกินกันแล้ว
บอกแล้วตั้งไหมอืม
ตั้งไม่ได้แป้งพังแน่นอนเดี๋ยวให้นี่ให้ดูก่อนโซดาก็ขอน่องสองแล้วก็มีมะระ
ถือไหมถือให้ไหม
ไก่มะระอยู่ตรงนี้เลยหน้าเขียนเลยป้ายลาดปลาเขาแปดสิบ เป็นออกหวานหวานอร่อยดี นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะแต่แป้งกินแห้งแป้งบอกออกเค็มๆหน่อย
เออออกเค็มหน่อยไก่อะออกเค็ม
มึงกินมาแล้วเปล่า
ไม่กินกินมะระไม่เป็น
อืม
แต่งงานอะเขาไม่รู้หรอกว่าเขากิน
แก้ร้อนในแก้ร้อนใน
เป็นคนจีนยังไงวะไม่กินมะระ
มะระ กูก็งงตัวกูเองเหมือนกันเนี่ยมึง
อืม เป็นคนจีนยังไงไม่กินมะระ
อืม
พี่โอสดาอยากตรงนี้วางอะค่ะ เขาไม่ได้อยู่ดีว่ะเขารู้ก็ไม่ได้
ได้ปะ
เฮ้ยเหมือนเข้าได้ว่ะ
อืม
ไม่ได้ว่ะแต่ถ้ามีอะไรตั้งจะได้ ทำไมกูไม่เอาขาตั้งเฮโบสมาวะ
กูว่าตรงนี้ได้ กูขอลอง
แป้งกูกลัวว่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอก
แม่งกูกลัวมากเลยอ่ะ
สายชาร์จมึงไม่แดกพริกมึงเชื่อกู อ่าเห็นไหมเออ
เฮ้ย เฮ้ยแหงนแหงนไปหน่อยนึงอ่ะเออตะเออ
ป้าเดี๋ยวปรับก่อนเออ
เออได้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 
เนี่ยเนี่ยอืม
อุ้ยมองไม่เห็นว่ะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวโอ้อืมไงไม่พังไม่พังเอามือกูไปปิดกล้องอีก
นี่พังแล้วน่ะพังแล้ว อ่ะโอเค ให้เห็นน้องชัดๆโอเคแล้วคะแนนตั้งจริงจัง
มา
ห้ามพลาดพังพลาด
มึงกินไปเดี๋ยวกูจัดให้
มือบังกล้องตลอดมันได้ตรงไหนวะเนี่ย
ก็จะแหงนไปนิดนึง
อ่ะเอาแหงนก็แหงนไปไม่เป็นไรก็กินเถอะ มีน้องใหญ่ๆมาแล้ว น้องใหญ่
กินเก่งมาก
เบิ้ลสองน้องด้วยจ้ะอย่ามา
จะบอกว่าผู้ชายตายในสนามรบไปเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วผู้ชายตายตั้งแต่เขย่าเป๊ปซี่หรือโคล่าอะไรสักอย่าง
เออ เอเอสโคล่า ดอย
อยู่หน้าบ้านหนูเลยออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
อันนี้เรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่กินไม่เหนื่อย
เฮ้ยเป็นกูขอชิมมั้งนี่
แต่กูว่าเต้นเละไปนิดนึง
ก็มึงไปเขย่าเยอะหรือเปล่า
นี่กูยังไม่ได้กูยังไม่ได้ปรุง มึง
จริงๆต้องใส่น้ำตาลมันจะออกหวานอร่อย
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แบบไม่ต้องอะไรป้า
มีมือมือยาวมีสาวดักสาว
รอลองดูหน่อยเห็นมันร่อนดี
โดนขโมย
มีมือมีมือ
ในมือ ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ไม่ต้องออกแรงกูยังไม่ทันดูดเลยเปื่อยแล้ว
เฮ้ยแต่ ร่อนร่อนแต่ไก่ดีนะไก่ดีมากเลยร่อนแบบ
ดีงาม ไก่เหมือนเขาปรุงอะมันจะเค็ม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 
แล้วก็เขาตุ๋นนานไงเนื้อก็เลยร่อน
อืม
อืมเดี๋ยวกูซื้อกลับบ้านด้วยแม่มาป้าโกง
เออ อาจจะชอบ
เดี๋ยวพี่จะดาตื่นหน้าบวมอีกก็อ้าปากกูหยุดเลย บ้าไม่หรอกวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลดแล้วก๋วยจั๊บยวนข้างในก็อร่อยอุ้ยไม่เห็นนะเนาะ
ปิดค่ะ
วันนี้ปิดเยอะ ร้านแม่สุนีนาก็ปิด <laughs> ไม่ใช่แล้วแม่กิม
เออแม่กิม สุนีกูมาจากไหนไม่รู้แต่ถ้ากูจำได้กูก็เรียกแม่สุนีมาโดยตลอด
ชื่อคล้ายกันเนาะสุนีกับกิม
ใกล้มากมึงกอไก่กับเออ
ใกล้ใกล้ อืม
ใกล้กัน อืม
เหมือนเขาก็จะกินร้าน
เดินล้าวมาจากร้านนั้นเหมือนกูเลย
<laughs>
เหี้ยน้ำตาซึม
เขาเขียนว่าอร่อยสุดในประเทศไทย
อ่าทำเป็นเล่นเลยจ้ะ
อืมแต่ร้านมันก็อร่อย ร้านนั้นโซดาก็เคยกิน
ไอ้เหี้ย
พี่น้ำก็เคยกินกวางเคยกินมากินกันสมัยก่อน
หิวจนลูกดิ้นอืม
อืม ถามว่าท้อง
ป้าขอน้ำหน่อย
แป๊บเดียว ได้หมดลงไปแล้ว ร่อนแป้งมึงกินไหมเนี่ยน้ำซุปเนี่ยกูจะทิ้งไว้ในนั้นแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ มึงรอกูแป๊บได้ไหม
อ๋อนี่นี่มี
มึงไม่กินข้อไก่เหรอ
เออจะขอจะขอ
ขอได้เลยพี่เพราะหนูยังไม่ได้ดูดเพราะหนูแค่คีบ
จะขอ ขอแล้วก็ดูดมึงเชื่อกู
ไม่ กูยังไม่ได้
ไอ้ยมึงดูดแล้วก็ขอ
<coughs> ต้นตีน
ขอแล้วก็ดูด
บ้า
แม่ชอบกินไง
อื มอะไร
อืมเพราะว่าจะไม่ได้กินแบบ อ๋อเออใช่ข้อมันจะมีกระดูกอ่อนๆ ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย ตัวไก่เนื้อนุ่มดี
แล้วคนก็เยอะอยู่หม้อเขาใหญ่เบิร์กอุ้ย นั่นไงอืม
กำลังดีนะแก
อืม
อ๋อมันมีรูที่แบบอืม
อืมค่ะ
มึงก็ไม่เข้าเฟรมกับกูเลยกูเกลียดมึงมาก
อืมเดี๋ยวกูขยับบีม
อืมนิดนึงได้ไหมอืม
อืม
มาละดีว่ะ เฮ้ยมันมีมาละสดด้วยนี่
พี่ตาดานอนกับพี่แป้งเหรอคะ กินก่อนค่ะยังไม่นอนเลยค่ะจุดนี้
เนี่ยจะกินนี่ก็กลับบ้านเยวแต่ประเด็นคือยากเขาเนี่ย
ฮะ
กูกลับยากแล้วตอนแรกถ้าออกมาจากเลียบด่วนกูจะกลับง่าย
นี่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามไง
แต่กูจะต้องกลับไปยังไงให้เจอทางด่วนตรงนั้นวะ
เออมึงก็ขี่กลับไปพร้อมกันกับกูนี่แหละ
หรอมึงจะผ่านใช่ไหม
กูก็ต้องขึ้นทางด่วนเหมือนกันแล้วทางด่วนแล้วก็แยกไง
อ๋อโอเคงั้นจบ
เออ
งั้นกูตามมึง
อารมณ์มึงเหมือนบ้านอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
เดี๋ยวกี้เพื่อนเบิร์ดโทรมา ชวนไปเล่นน้ำ
อืม
แต่แต่ท่านหกสิบหกอือหือไม่รู้
พี่ก้อยนิดเดียวมาเจอกันอีกแล้วพี่แป้งเจอกันอีกแล้วค่ะ เบิร์ดโทรมาชวนเล่นน้ำ
สเตชันอายุเท่าไหร่แล้วมึง
สามสิบเบา
นางเห็นว่าเมื่อสักสองปีที่แล้วก็เล่นกันอยู่
ๆเล่นปะ
เล่น
อ๋อมึงเคยเล่นสงกรานต์ด้วยใช่ไหม
แต่ตอนนั้นกูไปไปรูท เมื่อสองมันตอนคืนน่ะแป้กูอ่ะเป็นประเด็นคือกลัวดำ
โอ้เล่น
อืม
ไม่ไหวหรอกมึง
เมื่อสองปีที่แล้วกูมารูทกับ กับไอแนน
นี่ไก่ไก่ปะ
ข้อข้อมีป่ะ
ไก่ไก่ไก่ อะไร
ข้อเขาจะหาข้อ
อะไรคือข้ออ่ะ
ที่ติดหัว
ข้อข้อที่กระดูกไง
เอาเดี๋ยวเอาให้
นี่เนี่ยนี่อ้าวแต่ไม่เอาเนื้อเอาเนื้อลง
มาอีกหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวจะบอกให้เพราะหนูก็ไม่กินข้อ
เอาเนี่ยนี่คือข้อใช่ไหม
อืม
พี่โอ๊ตจะเอาข้อพี่โอ๊ต
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่
พี่โอ๊ตไม่ไหว
จุกอะ
ก็นี่ไงจุกจุกหัวนี้ได้ไหม
หัวเข่าอะ
นี่ไงหัวเข่าตะตุ่มไง
ไม่เอาเนื้อ
อะไรกัน
เอ้ยกูงงว่ะเฮ้ย
คือเขาต้องการลงหัวหัวมันอะ
ก็นี่ไม่ใช่หรอเนี่ยตรงนี้ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่เอาไป
เอาปะ
จะได้กินไหม
อ่ะ เนื้อมีให้กินไม่กินกินข้องง
อืม
มันมันมันฮะ
บางคนเขาห้ามตัดแบบข้อเลยนะ
เหรอ
เดี๋ยวต้องกลับบ้านดีกว่า
แต่มึงต้องบอกอย่าให้คนลวกเส้นเละ
ไม่ห้ามลวกเลยเอาไปลวกเองดิบๆเลย
เออไปลวกเอง
คำนี้เขาเรียกบางเขนหรือวะเขาถึงเขียนว่าเขตบางเขน
ลาดปลาเขา
ทำมึงดูเขียนว่าเขตบางเขน งงเนาะ
เอออาจจะประมาณนั้นเนาะ
ไม่ได้ปรุงเลยนะนี่ แม่มึงกินไม่ยุบเลยคืออะไร
มึงเส้นกูเนี่ย
อือหือมึงของกูเยอะกว่ามึงเยอะเลย
แต่เขาให้ไก่กูเยอะมากอ่ะตัวเองช่วยกินไก่หน่อยได้ปะ
ไม่ไม่เนื้อไม่ไหวละ
ดู
อะไรอ่ะ
มันไม่ยุบเลย
นี่ซากไก่เพียบเออเส้นยุบแต่ไก่กูเนี่ยเยอะ
เลย
เอ้ยนี่ไงปะ นี่ข้อ
ดูของโซดา
ตะตุ่มมา
เกี้ยงเลยวันนี้เจอพี่แป้งด้วยเดอะมอลล์อ้าวโซดาก็ไปเดอะมอลล์ทำไมไม่เจอโซดา
อืม
แสดงว่าไปช่วงที่กูยังไม่มา
นะเออเนาะ
มึงมาก่อนกูนานแค่ไหน
นี่กูรู้แล้วมึงจับไว้
ทำไมวะแป้ง
ช่วยไหมเหมือนจะไม่ช่วย
แต่ก็ไม่ได้นำพา ก็ดีขึ้น
อืม
วันนั้นอ๋อไม่ใช่วันนี้วันนั้น
วันนั้น เจอก็เข้ามาทักเลย เข้ามาเขย่ามาบิดแก้ม ตบหัว
พอเขาไปบิดจริงมึงตบเลย
<laughs> บิดแก้มกูทำไมแก้มกูเยอะอย่าจุดชมวิวกูดี
เดี๋ยวมึงปล่อยเงาะนะจมูกแห่
อ่า จริงๆเคยถ่ายรูปเดี๋ยวกูไปหา รูปเก่าๆก่อนแล้วมึงจะตกใจว่าการแว็กขนจมูกดีมาก
แต่คนเขาไม่มีเขาไม่แวกป่ะมึง
คนทุกคนมี
อ๋อ
แต่สิ่งที่มึงจะเสียใจมากมึงจะไม่มีขี้มูกให้แท้อยู่พักใหญ่
ดีดิใครเขาอยากมีขี้มูกวะ
กูแนะนำให้โอ๊ตไปแคะโอ๊ตไม่โอ๊ตไม่ยอมไปทำ
ไม่อยากจะแคะที่มูก
ขนจมูกไงตัวเอง ที่ตัวเองหายใจไม่สะดวกทุกวันเนี่ย
<laughs>
เพราะขนจมูกไง
อืมผู้ชาย
คุณพี่โซดากินไม่เก่งเลยจริงๆไม่เก่งเลยค่ะ
แม็กเนี่ยเลยหมดแล้วอ่ะไอ้แป้ง
อืม มึงเส้นกูหมดกูขอคือไก่เนี่ยพอแล้วกูอิ่มไก่เนี่ย
กูกินเรียบมากและมีเศษน่องด้วย
ฟ้าเนี่ย ขออย่าเป็นอะไร
มารับแล้ว รถพยาบาลมารับสองคนนี้แล้ว
กินกินจนแอดมิด
แดกจนต้องไปผ่าตัดเลย
มึงใจเย็นๆมึงกูด้วยเลย
พี่โอ๊ตฟังเรื่อง
เอียเขาขับโอ้ยไปกันใหญ่เลย ป้าป้า
ฟังเรื่องพี่โอ๊ตพูดทีหนึ่งกูก็ช็อก
เฮีย
น้ำลาย
กินกินจนต้องแบบมา
กระเด็นเลย
อุ้ยมึงกูดูคลิปเฮียโบ๊ทเมื่อวานอะที่พี่กวางถ่าย
เฮ้ย กูยังไม่ได้ดูเลยอะไรวะ
คลิปไข่เจียวมึงไม่ได้ดูหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ตลกมาก
คลิปอะไรวะถ่ายที่ไหน
คนไข่เจียวตีสอง
อืม
สองคนผัวเมียมาทำไข่เจียวกินกัน
เอาเหรอหืมกวางลดความอ้วนมากเลยมึง
อืม แต่ แล้วพี่กวางบอกไข่เจียวไหมเฮียโบ๊ทบอกกำลังดีกำลังดี
เอา
นี่ถ้าจะซื้อเข้มเชียว
<laughs> แต่จริงไม่
ไปแรงไปนี้
เฮียโบ๊ทเป็นผู้ชายทำกับข้าว
อืม
เวลากินหมดแล้วนะทุกคนดูไอ้แป้งกินต่อ
ถ้าไม่กินแล้วเพราะเป็นไก่แล้ว
แป้งไม่กินแล้วเดี๋ยวฉันจะไปสั่งกลับบ้านแล้วจะไปให้ดูตรงนั้น
ไก่เยอะ อืม
ไปให้ดูเรียบ
แล้วดูหม้อใหญ่อ่ะ
ตะกี้ชามที่เห็น ยักษ์ใหญ่ก็หมดเกลี้ยงไปใน
อืม
ทันทีทันใด
เหลือนิดหน่อย
เหลือแค่เศษซากกระดูกหมา
เศษ แต่ว่าน่องสองนางจัดเรียบ
โอ้จะไปรออะไร
พอแล้ว
พี่โอ๊ตบอกว่าเดี๋ยว
เส้นหมด
<laughs> ไอ้นั้นมารับ รถนั้นมารับเราสองคน
อย่าไปบอกใคร
กูจะไปสั่งอันนี้ละ
กินจนแอดมิดนี่น่ากลัวนะฟ้าไม่ไหว
ไปสั่งกลับบ้านให้แม่กับป้าดีกว่า
น่ากลัวมาก
นี่เห็นไหมหม้อยักษ์ใหญ่มากทุกคน สั่งกลับ เดี๋ยวจะสั่งกลับบ้านนะคะ เอาเดี๋ยวจดดีกว่านี่ร้านนี้เลยนะจ๊ะโอเคอยู่นะ มองเห็นไหมเย่ สดาให้ดูน่องยักษ์น่องใหญ่ นี่ ดูน่อง ถ้าอยากได้เป็นขาไก่อ่ะเป็นแบบล้วนๆเป็นเกาเหลาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ เออเป็นตุ๋นเปล่าๆเออโอเคเดี๋ยวสดาเดี๋ยวเดี๋ยวจดจด เออเดี๋ยวสดาจะซื้อกลับบ้าน แป้งแป้งจดให้มั่งดิ เอากระดาษที่เดียวให้เรามาให้เรามามีไหม
ไม่มีแต่เดี๋ยว
มึงทำไมไม่มึงทำไมไม่กินเนื้อวะเดี๋ยวกูกินดิกูเสียดายวะ
มันมันเยอะแล้วมึง
มันเป็นเนื้อ
ไม่เนื้อมันแห้งๆมึงนี่มันคือเนื้อน่องกูชอบกินปีกไง
อือหือไอ้นี่กินของไปได้มาก
มึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูไปจด
เดี๋ยวกู
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเอากระดาษมาแป๊บ
เดี๋ยวกูต้องหยุดแล้วมึงบ๊ายบายกันเลยกูจะไปแล้ว ไปจดก่อน
ได้
บ๊ายบายพี่โอ๊ตบ๊ายบายกัน บ๊ายบายพี่โอ๊ตน้าไม่ไหวแล้ว